กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไปแมงซิ่งนี่เป็นไง เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าตัว S ตัวคอเถิกอะแต่ผมเอาเครื่อง เอ็ม เอ็กซ์ มาใส่เห็นไหม เครื่อง เอ็ม เอ็กซ์ นะเนี่ยคาดมือเห็นไหม เนี่ย ไม่ได้หลอกเลยคาดมือคาดมือ เครื่องรถ เอ็ม เอ็กซ์ ที่ผมขี่เมื่อก่อนที่ผมถ่ายลงคลิป มาเดี๋ยวพามาดูตอนนี้ เอ็ม เอ็กซ์ เดี๋ยวได้โค้ง ดูเลย หมดสภาพเลย เดี๋ยวพาดูเลยฮะ ตอนนี้ยังขาดท่อขาดเบาะขาดชุดสีแบบ นะถังเป็นปั๊มติ๊กแปลงอยู่กำลังแปลง พวกชุดฟงชุดไฟอะไรพวกเนี้ย ยังไม่จัดเข้าที่เลยนะดูฝั่งนี้ เห็นไหมมันยังแบบ ยังไม่เข้าที่ของมันอะ แล้วตอนนี้ก็ติดอยู่ที่คันเกียร์แล้วเห็นไหม มันจะสั้นกว่า เหมือนแกนเกียร์ของ M เอ็ม เอ็กซ์ มันจะสั้นกว่าของเวฟ นี่มันติดแข้งใช่ไหมติดแข้งติดปลาเท้าหมดเลยเนี่ยเนี่ย ติดแข้งติดปลาเท้าแต่มันก็เหยียบได้แหละแต่มันจะหลุดไงเวลาเราขับอะ นี่ใส่ครบหมดแล้ว โซ่สเตอร์พวกนี้แต่เบรกหลังยังไม่ได้ใส่นะ นี่เบรกหน้าก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เบ้าวงแกนนี่ก็เอาของ เอ็ม เอ็กซ์ มาใส่เลยนะตัวนี้ คือยกทั้งลูกทั้งใบทั้งหมดของ เอ็ม เอ็กซ์ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ที่ส่งอะไรมาให้ นะพวกโช้คพวกล้ออะไรพวกเนี้ยอาร์มพักเท้า โช้คหน้าปั๊ม ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับนะเผื่อใครจะสปอนเซอร์ได้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับยังขาดท่ออยู่ตอนนี้ ขาดท่อขาดเบาะขาดชุดสีอยู่ ของเก่าก็ได้ครับเผื่อใครอยาก เห็นรถคันนี้วิ่งหรือสตาร์ทเงี้ย แต่ปกตินะตอนนี้แต่ว่าแบตผมมันหมดไง ก็เลยจะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้ดูว่ามัน สตาร์ทเครื่องเรามันติดไหม แต่ตอนนี้แบตมันหมด นี่ลิ้นก็ยังเป็นลิ้นเดิมอยู่นะ ลิ้นเดิมควานควานปากปากในยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจุดเก้ามิลอะไรพวกนี้ แบตก็เป็นแบตของ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยชุดไฟเหมือนกัน คาร์ดเป็นคาร์ดตัวนี้เบิกมาใหม่ แกนลงแกนล้อเบิกใหม่ชุดโซ่ก็ของ เอ็ม เอ็กซ์ หมดเลยเนี่ย คืออันไหนใส่ได้นี่คือเอามาใส่ก่อนเลยตอนนี้ อยากให้มันลงพื้นขี่ได้ก่อนนะ ไม่รู้มันขี่ได้เปล่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับพอดีผมทำใน ในห้องมันจะ แปลกๆหน่อย ภาพจะแตกๆหน่อย ใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ให้ทำอะไรเพิ่มหรือรถมันสูงไหมวะเนี่ย ขาดชุดสี เป็นรถหัวเถิกนะ ไมล์ดิจิตอลอะ เรือนไมล์ตัวนี้เนี่ย ผมก็เอาของ เอ็ม เอ็ก มาใส่ว่าจะใส่เป็นเรือนไมล์ เอ็ม เอ็ก เห็นไหม นี่สติกเกอร์เก่ายังอยู่เลย เดี๋ยวจะลองเอามาใส่ นี่ถัง เอ็ม เอ็ก ก็อยู่เนี่ยอะไร ชุดทรงชุดสีอะไรพวกนี้ ของร้อยยี่สิบห้าที่เขาให้ส่งให้มา โอเคครับชอบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บนไปเลยครับ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ไม่รู้จะ work ไหมนะแต่เอ็มก็ เดี๋ยวจะโค้งแล้วตอนนี้เครื่องมาอยู่ตรงนี้แล้ว โอเคครับ